สวัสดีค่ะ นี่ก็คือสถานการณ์อีกสถานการณ์หนึ่งที่เราได้ไปลุยเมืองจีนที่ประเทศไทย ไปด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็มาอยู่นอร์เวย์ได้2 อาทิตย์แล้วเนาะแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปทุกวันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่ได้ตัดต่อ จะตัดต่อเอาลงให้หมดค่ะ แต่จะให้หมดมันก็ไม่หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ จะลงส่วนใหญ่ ต่อไปก็จะเป็นคลิปจากประเทศนอร์เวย์ว่าเป็นยังไงบ้าง ว่าจะไม่ลงคลิปที่ถ่ายมาแล้วก็ไม่ได้แล้วค่ะเพื่อนๆเสียดายสถานการณ์ อยากให้เพื่อนๆได้ทราบว่าแม่เพ็ญทำอะไรบ้าง มีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็เลยจะเอาประสบการณ์ในสถานการณ์นั้นๆ มาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่แม่เพ็ญกับคุณแฟนไปลุยเมืองจีน เมืองจีน แต่แผ่นดินไทยค่ะ ก็คือเยาวราชค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญกับลูกได้ไปเยาวราชแล้วคือไปนิดเดียวเองค่ะ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมาย ไปครั้งนี้แม่เพ็ญไปกับคุณแฟน ได้ชวนคุณแฟนไปเที่ยว และแกก็บอกว่าแกเคยไปแล้วไปตอนกลางวัน พอแกบอกว่าไปกลางวันแม่เพ็ญนึกถึงเลยค่ะว่าแกเคยไปซื้อทองค่ะ ไปซื้อทองให้อดีตแฟนเขานะคะเขาบอกว่าเขาไปตอนกลางวันแม่เพ็ญบอกว่าตอนกลางวันไม่มีอะไรหรอก มันมีแต่ตลาดที่เขาขายของ แต่ถ้าตอนเย็นนี้ ก็จะมีการทานอาหารแล้วคนก็จะเยอะ เพราะว่าแม่เพ็ญน่ะได้คุยกับแท็กซี่ แท็กซี่ก็บอกว่าให้ไปตอนเย็น ยิ่งประมาณเที่ยงคืนไป เริ่มตี 1ข้าวของก็จะเยอะค่ะ แต่แม่เพ็ญไปกับคุณแฟนช่วงเย็นไปทานอาหาร เพราะว่าคุณแฟนอาการไม่ดีค่ะเพื่อนๆ ไปเที่ยวไทยครั้งนี้แกอาการไม่ดีมาตลอด ตั้งแต่ถึงเมืองไทยจนถึงสุดท้าย และไปเที่ยวเมืองจีนครั้งนี้แกก็อาการไม่ดี แต่ว่าก่อนที่เราจะเดินทางมาประเทศนอร์เวย์แกก็อยากจะไปที่เยาวราชไปเที่ยวเมืองจีนที่เยาวราชนะคะ ก็เลยพากันไป นั่งแท็กซี่ไปนะคะเพื่อนๆไม่ถึง100แต่พอขากลับอันนี้พูดลัดก่อน พอขากลับเนี่ยแท็กซี่เขาจะเอา300 ถึง 400ค่ะ300 ถึง 400แม่เพ็ญก็เลยไม่ขึ้น ก็เลยเลือกแท็กซี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังค่ะ ก็นั่งแท็กซี่ไปค่ะ พอนั่งแท็กซี่ไปเราก็ไปลงเยาวราช เราก็เดินเลาะค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกก็ยังไม่มีคนมากมายเท่าไหร่ เพราะว่าเราไปตอนเย็น เพราะว่ารถติด ตอนเย็นนี้รถจะไม่เข้า จะเรียกรถยากมากเลยค่ะ เขาบอกว่าเข้าไปแล้วออกยาก เพราะว่ารถมันติด ก็เลยพากันไปประมาณ6 โมงกว่าเนาะ มันก็ติดแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มติดแล้ว ไปก็ไปเดินไปเดิน ทีนี้แกจะเป็นลมค่ะเพื่อนๆแกจะเป็นลม แกเหนื่อย เหมือนคนจะเป็นลมก็เดินหาร้านอาหาร แต่เป็นร้านอาหารที่ติดถนนที่เมืองจีนนะเขาจะเปิดเมืองจีนที่ประเทศไทยที่เยาวราชนะคะเขาจะมีการตั้งโต๊ะอยู่ข้างถนนหรือว่าในร้านจะเป็นร้านเปิด แต่ทีนี้เราจะเดินหาภัตตาคาร ทีนี้มันไม่มีค่ะแถวนั้นไม่มีภัตตาคาร แต่อย่างน้อยก็ขอให้ได้ห้องแอร์ค่ะ ทานอาหารห้องแอร์ก็เดินหาค่ะเพื่อนๆโอ้โหจะเป็นลม บอกให้แกนั่งทานอาหารข้างนอกเหมือนพวกเราเราแกก็นั่งไม่เป็นค่ะเพื่อนๆแกนั่งไม่เป็น เราก็เดินเดินเข้าไปในซอยแล้วก็เดินออกมาแล้วก็เดินตามถนนฝั่งนี้ฝั่งนี้มันไม่มีก็ไปเจออยู่สองร้านร้านแรกแกไม่ชอบ ก็เข้าร้านที่สองก็ร้านที่เห็นนะคะ ที่จะให้เห็นให้ดู ไปก็เป็นอาหารถูกใจอยู่ค่ะ แต่รอนานหน่อย โอ้แกก็กินเหมือนคนเป็นทุกข์ค่ะ นั่งเท้าคางกินอาหาร พอกินไปแล้ว แกก็มีแรง แกก็มีแรงขึ้น ทีนี้เราก็ออกมา พอขาออกมาแล้วเราก็เริ่มซื้อของค่ะ ซื้อนิดๆหน่อยๆอย่างเช่นร้านที่เขาเปิดอยู่ไม่เป็นก็ซื้อพวกยาจีนนะคะ ก็เอาหิ้วมาไม่เท่าไหร่ ก็เดิน ทีนี้แกเดินไม่ไหวค่ะเพื่อนๆ พาแกเดินเที่ยวข้างถนนหลังจากทานอาหารแล้ว เพื่อที่จะให้แกชมนะคะ ให้แกชมบรรยากาศยามเย็น ทีนี้แกเดินไม่ไหวก็เลยรีบซื้อของ ซื้อยากินใส่ถุงมาไม่เยอะหรอกค่ะ แกก็บอกไม่ไหวแล้ว แกอยากจะไปโรงแรม ไปที่พัก ก็เลยเดินไปขึ้นรถ ทีนี้แท็กซี่นะมันไม่มีแท็กซี่มันก็จะเอาหลายร้อย ตุ๊กตุ๊กก็จะเอาหลายร้อย คือแท็กซี่นี้จะไม่กดมิเตอร์ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าแท็กซี่ที่อยู่เยาวราชนะมันเคยตัวแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะมันเคยได้ มันเคยได้มันก็จะเอา มันเคยตัว คือนักท่องเที่ยวที่เยาวราชตอนเย็นนะเยอะมาก โดยเฉพาะคนจีนค่ะ คนจีนไปเที่ยวเยอะมาก แล้วก็นักท่องเที่ยวอื่นๆ คือเข้าไปแล้วเขาไม่สนใจมิเตอร์ไม่มิเตอร์ เรียกเท่าไหร่เขาก็เอา เขาเคยตัวเขาก็เลยไม่มีมิเตอร์เท่านั้นตอนเย็นค่ะเพื่อนๆ แท็กซี่ไม่มีมิเตอร์หาไม่ได้เลย เขาจะเอาอย่างน้อย 350ถึง400 ไปที่พัก ส่วนเราไปอ่ะไปไม่ถึงร้อยค่ะเพื่อนๆ แท็กซี่มิเตอร์นะคะ ทีนี้แกจะเป็นลม ไม่เป็นอ่ะหาแท็กซี่มิเตอร์มันไม่มี ก็เลยต่อ ต่อรองเขามันก็ไม่ได้ประมาณ 300-400 เนาะประมาณกะว่าจะไป300ค่ะ เพราะว่า ประมาณ300ขึ้นไปถึง400ค่ะเพื่อนๆตุ๊กตุ๊กเราแพงกว่าแท็กซี่และแกชอบนั่งตุ๊กตุ๊กด้วยค่ะ <laughs> แกบอกมันตื่นเต้น ทีนี้แกไปเท่าไหร่แกก็ไปค่ะเพื่อนๆกี่ร้อยแกก็ไปแกบอกแกจะเป็นลมแล้วทีนี้มันไม่ได้สักทีแกโมโหค่ะเพื่อนๆแกหงุดหงิดและหน้าแดง แกหงุดหงิดมากๆแล้วแกก็ ต่อว่าแม่เพ็ญเพราะว่าอาการแกเริ่มไม่ดีแล้วมันออกอาการมันไม่ไหวแล้ว บอกว่าเท่าไหร่แกก็จะไปแกบอก <laughs> แม่เพ็ญก็เลยโอเคตกลงไปขึ้นรถก็เลยกลับค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะสถานการณ์ ไปเที่ยวแต่แกไม่มีความสุขเลยเพราะว่าแกเหนื่อยแกอาการไม่ดี ตลอดเส้นทางตาม คลิปต่างๆที่ย้อนมา ส่วนมากกลางวันแกจะไม่ค่อยไปไหนค่ะ ถ้าเห็นคลิปที่ไปกับแม่เพ็ญส่วนมากจะเป็น คลิปตอนเย็นค่ะออกไปทานอาหาร ส่วนมากนะคะไปเดินกลางวันนี้ไม่ค่อยมีนะคะเพื่อนๆไปก็ได้นิดๆหน่อยแกก็เดินไม่ไหวแล้วค่ะส่วนมากกลางวันแกจะอยู่ที่ห้อง ทำงานบ้างนอนบ้างเพราะว่าอาการแก พักนี้เหมือนกับไม่ได้เที่ยวเลยค่ะเพื่อนๆแกไม่ได้เที่ยวเลยแกเอางานไปด้วยแล้วอาการแกก็ไม่ดี มันเหมือนกับว่าไปเที่ยวครั้งนี้ไปรับแม่เพ็ญกลับบ้านเท่านั้นเองค่ะ สำหรับแกเหมือนไม่ได้เที่ยว ไปทานอาหารเย็นด้วยกันตอนเย็นๆกลางวันนี่แม่เพ็ญฉายเดี่ยวตลอดเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าแกไม่ไปไหนก็นี่แหละค่ะ แม่เพ็ญมาเล่าสถานการณ์ให้ฟังว่า อาการแกเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปเที่ยวเมืองจีน ที่ประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามชมและให้กำลังใจแม่เพ็ญมาตลอดค่ะ โชคดีค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะสวัสดีค่ะ นี่ก็ถึงเมืองจีนที่ประเทศไทยแล้วค่ะเยาวราชค่ะ แม่เพ็ญก็สังเกตแกอยู่เรื่อยๆค่ะแกเดินแต่ละก้าวนี้รู้สึกว่าแก หนักขาหนักเท้ามาก และเดินอยู่พักหนึ่งค่ะตามที่บอกค่ะ และนี่ก็เป็นอาหารที่เราเข้าไปทาน เป็นอาหารที่ถูกใจและรสชาติดีมากแต่ว่าจำชื่อร้านไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ที่จำได้ก็คือห้องแอร์ นี่ก็เป็นเป็ดย่างอันนี้อาหารโปรดของแม่เพ็ญเองค่ะ และนี้ก็เป็นอาหารโปรดอีกชนิดหนึ่งค่ะ คุณแฟนทานได้เป็นวุ้นเส้นกับปู แล้วก็เป็ดย่างนั้นเราทานกันทั้งสองคน ทานเสร็จเราก็มาเดินต่อค่ะเพื่อนๆ อย่างที่บอก ชมบรรยากาศยามเย็นค่ะ แต่แม่เพ็ญก็สังเกตแกเรื่อยๆเลยค่ะ มองแกเรื่อยๆ กลัวว่าแกจะล้ม <laughs> เพราะเหงื่อแกก็ออก แกบอกแกเดินไม่ไหว เพราะว่าทั้งกลิ่นทั้งเสียงเจี๊ยวจ้าว แกบอกว่ามันกินพลังงานแกค่ะ แต่อย่างน้อยแกก็ได้ไปชมตอนเย็น นี่แหละค่ะบรรยากาศยามเย็น แกเคยไปตอนกลางวันแล้ว และวันนี้ไปชมบรรยากาศยามเย็นกับแม่เพ็ญ มันก็จะต่างกันอยู่ค่ะ ว่าตอนแกไปตอนนั้นแกไปซื้อทองให้แฟนแกเท่านั้น ตอนนี้ได้เดินดูยามเย็น แล้วอาการแกก็ไม่ค่อยจะดีค่ะเพื่อนๆ เราก็กำลังจะหาแท็กซี่แล้วค่ะ ตกลงกันจะหาแท็กซี่แล้วค่ะ Nào nó đấy? Này, cái yes, cái อุ้ยเมียมีได้พาแกเข้าไปในซอยเล็กๆ มันเป็นอาหารยามเย็นแล้วก็ผลไม้ค่ะ เพื่ออยากที่จะให้แกได้ชมค่ะ ดูอาหารทะเลสิคะเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดเลย ผ่านมาก็ต้องถ่ายนิดนึงค่ะ ทุกคนมีความสุขกันมากเลยค่ะ เขาไปที่นี่เพื่อทานอาหารกันค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เห็นแล้ว นี่ก็คือบรรยากาศแม่เพ็ญกับคุณแฟนลุยเมืองจีนในประเทศไทยค่ะ ข้อคิดเห็นยังไงยังไงก็คอมเมนต์มามั่งก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
Dito sa pinanggalingan natin yun. Wala na dito, no? No, B? Balik tayo doon?
ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ โชคดีทุกคนค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ